สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นได้มีการเรียกประชุมบรรดารัฐมนตรีกลาโหมของชาติสมาชิกและพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ที่ประเทศเยอรมนีนะครับกว่า สี่สิบ ประเทศด้วยกันเพื่อที่จะเตรียมการในการที่จะให้การช่วยเหลือทางด้านยูเครนเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่ทางด้านรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วล่าสุดนั้นเนี่ยครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้พูดถึงสงครามในยูเครนบอกว่าหากบุคคลภายนอกเจตนาแทรกแซงสถานการณ์ที่กำลังดำเนินการอยู่ คำข่มขู่ทางยุทธศาสตร์ที่ยากเกินรับได้รัสเซียนั้นก็พร้อมที่จะตอบสนองต่อการข่มขู่คุกคามเหล่านั้นอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดโดยการใช้เครื่องมือที่รัสเซียเท่านั้นมีอยู่ในตอนนี้ คำกล่าวของผู้นำรัสเซียเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียก็ได้มีการสื่อสารไปยังทางด้านองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้บอกว่านาโต้นั้นเจตนาทำสงครามตัวแทนกับรัสเซียผ่านการส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ขณะที่กองทัพรัสเซียนั้นได้มีการทดสอบ ขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ที่ชื่อว่าซามัตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยขีปนาวุธดังกล่าวสามารถประกอบเข้ากับหัวรบนิวเคลียร์หรือว่าอุปกรณ์หลอกล่อได้อย่างน้อยเนี่ยสิบหัวรบโดยมีพิสัยทำการสามารถโจมตีได้ไกลถึงทวีปยุโรปรวมถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ขั้วโลกเหนือตลอดไปจนถึงขั้วโลกใต้ซึ่งขีปนาวุธสามัตนั้นเนี่ยครับสามารถที่จะ พุ่งตรงสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำแล้วก็ทางด้านรัสเซียนั้นเตรียมที่จะนำเข้าประจำการในกองทัพภายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ใกล้จะถึงนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เป็น ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยออกมาสื่อสารไปยังบรรดาประเทศที่ให้การสนับสนุนยูเครนโดยการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้ยูเครนนั้นทำศึกกับทางด้านรัสเซียว่านี่เป็นมือที่สามและว่าหากว่าความกดดันนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อทางด้านรัสเซียนั้นรัสเซียก็พร้อมที่จะเปิดปฏิบัติการอย่างรวดเร็วในการที่จะดำเนินการจัดการกับประเทศเหล่านั้นก็น่าสนใจนะครับกับสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าเวลานี้ในฝากฝั่งสหรัฐอเมริกาพร้อมกับพันธมิตรนั้นก็พยายามที่จะดำเนินการในการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับทางด้านกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าที่ผ่านมานั้นส่งเข้าไปแล้วเนี่ยครับก็จะถูกสกัดกั้นจากกองทัพของรัสเซีย โดยการตัดเส้นทางบ้างการทำลายทิ้งซะบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าหากพันธมิตรของสหรัฐอเมริกายังคงสามารถสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนได้ต่อเนื่องแบบนี้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นโอกาสที่จะสงบลงก็คงจะยากยิ่งขึ้นครับ